มันแล้วมันมีไข่ลวกเหมือนกันใช่ไหม
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เอาแบบ
ตอนนี้เราอยู่กับช่องอะไรนะ
ไม่มี
มันเป็นข้าวแบบไหน
รถแรงก็แซงไป
อ่าครับ
อยากแซงก็แซงไป
เอ้ยเย้ย <laughs> วันนี้มาสี่ลำนะครับ เสียอ้ำครับ เสียป๋อครับ เสียเป้ครับ น้องอัพครับ
น้องอัพสายหื่น
นี่
ไม่เสียไม่
เสียป๋อมากับรถอะไรครับเนี่ย
มา Harley-Davidson Iron 1,200ครับ
อ๋อ1,200
ครับ
คือซื้อมา1,200
<laughs> ครับไม่ใช่ครับ
อ๋อ <laughs> เคย
รุ่น
top speed ไหมครับเท่าไหร่ครับ
top speed นะครับ
ครับผม
ก็104ยังไปได้อีกครับครับ
อ๋อเผื่อวัยรุ่นถาม top speed เท่าไหร่ครับพี่
ครับ top ของตัวเองนะครับ
<laughs> อ๋อ top ของตัวเองไม่ใช่ top รถ
ใช่ครับครับ
ได้แค่104
ครับ
ยกแล้ว
ยกแล้วครับ
top เมียถึง100ป่ะครับ top เมีย
ไม่เคยไม่รู้บอกครับ คนเดียวครับผม
อ๋อคนเดียวครับ
โอ้โห
ไม่ มีมาใครครับมาคนเดียว
เอาแล้วเมื่อคืนทำไมมีเด็กนั่งข้างหน้าครับมันคือยังไงครับ
อันนี้
<laughs> แล้วคันนี้ครับรถใครครับ
รถผมครับ
อ๋อ
ไทอัมครับบรรวิว120
ไทอัม 120นี่คือ
T120 ครับ
เครื่อง120
เครื่อง120
นี่ครับเครื่องเท่าไหร่เครื่อง1,200 นะครับ
เครื่อง 1,200ครับ
เคย top speed ไหมครับ เท่าไหร่
140ครับ
แค่นั้นเหรอครับ
เหมือนกันครับยกเหมือนกันครับ
แค่นั้น ใจมันได้แค่นั้น
อ๋อแก่แล้วนะครับ
ขี่เอาไว้แบบชายทะเลเฉยๆครับ
ครับแล้วคันนี้ครับ
สี่ คันนี้ครับ
ครับ
ของอัพเอง
ครับ
ของอัพเอง
top speed สุดเท่าไหร่ครับ
top speed ที่เคยแข่งกับไอ้เป้ก็ประมาณ180ครับ
อะไรนี่คาบอะไรนะฮะโทษที
โอ้ครับ
อ๋อ
เอียงขวา
เมื่ อคืนบนเบาะ
อ้วกคนบอก
ผมเล่น อย่างนี้เขาเรียกเล่นในรถ เล่นบนรถเลยฮะ
นี่ครับนี่ครับ รถแรง คันสุดท้ายครับ
ครับ
เอ้ยลืมเดี๋ยวรถกูก่อนเครื่อง500 cc นะครับเล็กสุดครับ
ครับ ครับ
<laughs> นี่นะครับ
ครับ CB 650ครับ
650ครับ สีอะไรครับสีไตร
ใจ สีไกรเลอร์
ไตร color
ครับ
เอ้ารอยล้มแปะหายไปแล้วนะครับ
อ๋อนักรบย่อมมีนักรบย่อมมีบาดแผล
เอ้ยรอยชนหาย <laughs> วันนี้นี่ครับเดี๋ยวเรามาแจกติ๊กเกอร์ให้สมาชิกใหม่สองคันนะครับ ให้คันซีซีเล็กอะครับ2 คันนะครับ
อ๋อ
สติ๊กเกอร์ด้วย
มีติ๊กเกอร์นะครับ
จะเอาแปะตรงท่อเลยเนี่ย ละลาย
นี่
โอ้ไปเอาของแก๊งบางนามา direction
เสียเอากี่ใบครับเสียอ้ำเอากี่ใบครับเสียปอเอากี่ใบ
อยากได้12ใบ
ทุย นี่ครับนี่นะครับนี่อุ้ยอะไรหล่นซิมหล่น
โอ้ขอบคุณครับ ซิมอ๋ออันนี้ที่เอาไว้ใช้นี่ไงมีซิมนึงอ่ะ
หลบหญิงหลบเมีย
เมียอัพครับดูไว้นะครับ
ดีนะเป็นซิ
นี่ครับ
โอเคครับ
มดีนะไม่ได้ถุงยาง
ครับ
โอ้ยซิมใช้ได้ด้วยนะ
ยอดยอด
เดี๋ยวแล้วครู
รถแรงก็แซงไป
อ๋อ
อันนี้ใครครับไอ้คนนี้
ไอติมครับหรือใครครับ
ใครครับ
เออ
ใครเป็นมัสคอตครับ
อ่ะก็ดูก็รู้ดูชุดแต่งเนี่ยเหมือนว่าครับในกระเป๋ากระเป๋านี่เด๊ะนะครับเนี่ย สีคนละสีเฉย เราต้องถามอย่างนี้ดีกว่าครับถามว่า คันฮาร์เลย์นี่หมดค่าแต่งไปกี่บาทครับผม
ยังไม่หมดครับแต่ว่าน่าจะตอนนี้ก็
ไปแล้วเท่าไหร่
ไปแล้วประมาณ
ไปแล้วเยอะอยู่ครับ
ห้าหลักต้นๆครับห้าหลักต้นๆ
ห้าหลักต้นๆ
ครับ
ทำอะไรไปบ้างครับ
อันนี้ก็มีท่อนะครับ
ท่อ
ท่อกอง
กอง
แล้วก็กรอบป้ายทะเบียน
กรอบป้ายทะเบียนอ๋อเป็นกรอบครับ
ครับ โปรเจกต์ ครับโปรเจกต์ต่อไปก็ว่าจะเปลี่ยนแฮนด์เปลี่ยน จูนกล่องครับ
อ๋อแล้วเปลี่ยนเมียเมื่อไหร่ครับ
อันนี้ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนใช่ไหมอ๋อโอเค
อ้าวไหนบอกไม่มีเมีย
เอาเมื่อคืนบอกน้องเขาว่าไม่มีเมียไม่ใช่เหรอ
ครับอันนี้คลิปนี้
คลิปนี้
ไม่เผยแพร่ทางโซเชียลนะครับ
ไม่ ลงไปส่วนตัว คันนี้แหละครับแต่งอะไรบ้าง
คันนี้อะครับ
ครับ
จะเน้นเดิมครับแต่ว่าคือมีแอบแบบ
แอบแรงแอบแรง
เป็น Öhlins ครับหน้าก็ Öhlins หลังก็ Öhlins ครับ เป็นไส้แล้วก็มีเป็นอันนี้เป็น cruise control เอาไว้ออกทริปแต่ไม่
แล้วทำไมอันนี้หัวมันเหมือนปรับได้ฝั่งเดียวมันคือยังไงครับ
เคยออกอ๋อมี cruise control
อะไรนะฮะ
ไอ้โช้คนี่มันปรับฝั่งเดียวนี่คือยังไงครับ
ด้วยเหรอ
ไม่รู้ครับ
อ้าวไอ้สัส
<laughs> จากใจผมไม่รู้ <laughs> เอ้ยผมไม่รู้ครับแล้วก็มีผ่าท่อครับใส่เป็น X ไปแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ มันก็จะเป็นของแต่งเรื่องนี้นี่ก็ Öhlins
นักรบย่อมมีบาดแผลเหมือนกันครับ
ใช่ครับอันนี้ล้มแปะ ล้มแปะยังไม่น่าล้มแปะยังไม่น่าล้มแปะสไลด์ทรายครับ
ขนาดขาถึงนะครับล้มแปะครับ แล้วคันนี้ครับ แต่งอะไรไหมครับ
ครับแต่งอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็ มีแต่เกียร์โยงนะครับ
โยงครับ
แล้วก็กันสะบัดนะครับของก๊อฟ
อ๋อ
ของก๊อฟ
ก๊อฟนี่คือ คนชื่อก๊อฟ
ใช่ใช่
อ๋อโอเคครับครับครับ
แล้วก็ การคลัตช์การเบรกแค่นั้นครับที่เหลือถอดออกหมดครับตรวจสภาพไม่ผ่าน
นะครับมีการสะบัด
อ๋อนี่ใช่ป่ะ พวกนี้ป่ะใช่ไหม
คันต่อไปครับ
ไหนวะ
ไม่ใช่ ทั้งชุดทั้งชุดของมันป่ะ
นะครับมาดูอันนี้
ไออะไรอ่ะอะไรใช่ไหม
อ๋อเนี่ยเหรอ
คันนี้แต่งอะไรบ้างครับ
คันนี้แต่งพวกอ c เซสซอรี่ทั่วไปครับ มีก้านแฮนด์ balance โช้ค กันล้ม โอโซ่ ส่งของ RK
อันนี้กันล้ม ใช้งานแล้วนะครับ
ใช้งานแล้วครับ ใช้งานได้จริงครับ ทดลองแล้ว ทดสอบแล้ว ใช้งานได้จริง ไม่ยอมแมว
โอเค แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับเนี่ย
หาดบางแส
บางแสนครับ
น เราจะไปต่อ เขาเขียว
เขาเขียว
ไป
จะไปเขาเขียว
เดี๋ยวไปเจอกันที่เขาเขียวเลยครับ
บ๊ายบาย ต่อกันคลิปหน้านะครับ ปิ้ว